อย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่าบ้านแต่ละหลังแต่ละที่นั้นมีพลังประจำตัวของเขาอยู่ตั้งแต่เริ่มก่อสร้าง
ครับ
<coughs> ถ้าคุณวางน้ำผิดไม่ถูกจุดยังไงมันอาจจะไปกระทบกระเทือนพลังเดิมอยู่ตรงนั้น
ครับ
แทนที่จะมีพลังเข้าบ้านกลับหายไปเลย
ฮะ
ทำนองนั้น หรือถ้าวางถูกก็โชคดีไปแต่น้อยนักที่จะวางถูก
โอกาสที่จะถูกเนี่ยยากมาก ครับยากมากเพราะว่าถ้าเราเรียนสูงขึ้นสูงขึ้น ในบ้านนี่แทบจะไม่มีที่ที่ดีเลยที่ดีนี่นับเป็นจุดเท่านั้น
คำถามต่อมาก็คือเรื่องของตู้ปลาผมก็คงอาจจะไม่ต้องถามแล้วเพราะว่าจุดมันค่อนข้างจะเสียหายเยอะ
ครับ
แต่ถ้าเขาอยากเลี้ยงจริงๆหน้าบ้านฝั่งซ้าย ถือไว้ก่อนยกเว้นทิศถ้าทิศนั้นเป็นทิศใต้ไม่ควรมี
ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
มันไม่ใช่เฉพาะทิศใต้อะอย่างในณขณะนี้เวลาปัจจุบันนี้นะตั้งแต่ฮะนับตั้งแต่วันที่3วันที่4กุมภาพันธ์
อืม ยุคแปด อืม
2547 เป็นต้นมา
ครับ
แล้วก็จะเลื่อยไปจนกระทั่งถึงวันที่3กุมภาพันธ์2567 รวมแล้วเป็นเวลา 20 ปี
ครับ
การตั้งน้ำเอาไว้หรือการมีน้ำเนี่ยอยู่ในทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นเรื่องที่เป็นอัปมงคล
อืมฮึ
นะ
ห้ามมีเด็ดขาดนะครับ
ถ้าไม่ได้รับการควบคุม
ต้องแล้วควบคุมนี่คือควบคุมยังไง
มันจะต้องอยู่ในลักษณะที่เราเรียกว่าแก้คนแก้บ้านแก้ดาว ก็คือการควบคุมความเป็นอัปมงคลแล้วก็การกระตุ้นให้ความเป็นมงคลแสดงตัวตนออกมา เพราะว่าในทิศตะวันออกเฉียงเหนือเอาแค่ทิศเดียวก่อน
อืม
ฮะในทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเป็นทิศที่เมื่อเข้าสู่ยุคที่8คือในห้วงเวลา20 ปีนี้ เราถือตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งภูเขา
อืม
ซึ่งตำแหน่งภูเขาเนี่ยเป็นข้อต้องห้ามไม่ให้มีน้ำถ้าเมื่อไหร่มีน้ำอยู่ด้วยเนี่ยเราเรียกว่าภาวะนี้ว่าเป็นภาวะภูเขาจมวารี
อืม อืม อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่ภูเขาจมวารีเนี่ยนะฮะการงานจะเสียหายความรักจะเสียหายการปกครองการบริหาร
อืม อืม
จะเสียหายแล้วก็รวมทั้งทำลายสุขภาพ
อืม อืม
เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมา
อืม
ยังไม่รวมนับว่าทิศตะวันตก
เดี๋ยวนะ
ในยุค8
เดี๋ยว มีทิศใต้
ครับ
ที่ห้ามมีน้ำตลอด
ทิศใต้นั่นเกิดจากธาตุ
เกิดจากธาตุอันนี้ไม่ควรมีน้ำ
นะครับ
ทิศประจำยุคนี้ก็คือ
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเกิดจากยุค
ตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงเหนือ อันนี้หนึ่งแล้วนะฮะแล้วถัดมา
ทิศตะวันตก
ตะวันตก
ครับ
อืม ตะวันตกมีไม่ได้เพราะ
ทิศตะวันตกเนี่ยนะครับ เป็นทิศนะที่เป็นตัวแทนนะหมายเลข7 หรือดาว7ซึ่งเป็นยุคที่ผ่านมาก็คือจากยุค7ขึ้นมาเป็นยุค8นั่นก็คือหมายถึงว่าหลังปีพ.ศ.
ครับ
2547นะคือถัดจาก 2547เนี่ยถอยนับกลับไป
ครับ
20 ปีก็คือจนกระทั่งถึง 2527 ช่วงนั้นเนี่ยดาว7จะเป็นดาวรุ่งเรืองณปัจจุบันนี้ดาว8เป็นดาวรุ่งเรือง
อือฮึ อืม อือฮึ
ดาว7ครอบครองพื้นที่ในทิศตะวันตกทั้งหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่ยุค7เองเนี่ย นะครับ น้ำในทิศตะวันตกก็มีไม่ได้พอพ้นยุคมาก็ยิ่งมีไม่ได้ใหญ่เลยเพราะว่ามันเป็นตัวแทนของดาวเจ็ด
อืม
เป็นตำแหน่งที่มีความเป็นอัปมงคลซึ่งไม่ควรกระตุ้นน้ำไม่ควรมีน้ำตั้งอยู่
อืม อืมอืม
เพราะมันจะทำให้เกิดความเสียหาย
ไปกระตุ้นอัปมงคล
ครับก็เหมือนอย่างที่เราพูดถึงอย่างเช่นการบินไทยมีน้ำในทางตะวันตกทำไมถึง ได้ขาดทุน
อืมสายการบินแห่งชาติขาดทุนได้ยังไง
ครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นเนื่องจากว่าความด้วยความไม่รู้
อืม สมมุติว่ามีบางบ้านมี แล้วแก้ไข
ต้องยกเลิก
ต้องรื้อต้องทุบบ่อไปเลยถ้ามีอยู่
safe ที่สุดนะฮะประหยัดที่สุดก็คือการยกเลิกเพราะถ้าไม่เช่นนั้นแล้วมันจะต้องมีขบวนการและวิธีการในการแก้ไข
อืม แต่วิธีการ safe ที่สุดและดีที่สุดก็คือยกเลิกตรงนั้นไปซะอืม
ครับ